<laughs> เจอสักทียายหนูโสโครก รู้ไหมว่าฉันกังวลแทบแย่ กลัวว่าเธอจะหนีไปไหนอีกแต่สุดท้ายเธอก็เดินเข้ามาหาฉันด้วยตัวเอง ฉันจะไม่บ่นหรอกนะ แต่ก็ไม่เข้าใจเลยว่าในสมองกลวงๆของพวกแกน่ะคิดอะไรอยู่
แก แกมัน ยายผู้ก่อการร้ายนั่น
เธอดูแข็งแกร่งไม่ใช่เล่นเลยนะครับอาจารย์ ผมสัมผัสได้ว่า รังสีคอร์รัปชันของเธอแตกต่างจากพวกสัตว์ประหลาดไฮบริดเดอร์นั่นลิบลับเลย
จริงด้วย ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าพวกมันเป็นใคร แต่สร้างตัวประหลาดแบบนี้ออกมาได้แสดงว่าร้ายกาจไม่ใช่เล่น
เอมี่ แกทำอะไรกับเอมี่นะ
เอมมี่ หมายถึงอะไรกันนะ โอ้ ยายเด็กนี่นะเหรอ <laughs> โทษทีนะ ฉันก็แค่เผลอเหยียบเธอเข้าแล้วเธอก็เละในพริบตาเลยล่ะ นี่แหละนะ เป็นแค่หนอนแมลงก็ไม่ควรจะเข้ามาเกะกะขวางทางตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
แกแก
หุบปากได้แล้วยายหนูโสโครก ถ้าไม่อยากเจอจุดจบแบบเดียวกับยายนี่ หืม อะไรกัน แล้ว Alternative Type ล่ะ พวกแกกล้าดียังไงเอาเธอไปซ่อนไว้ที่ไหน Alternative Type เหรอ อย่ามาแกล้งตีหน้าเซ่อไปหน่อยเลย ยายเด็กผู้หญิงใส่แว่นนั่นอยู่ที่ไหน
เธอคงหมายถึงคุณคิมนะครับ เธอถามผิดคนแล้วล่ะ ตอนนี้หน่วยออกำลังต่อสู้อยู่ที่อื่นโน่นเลย
หน่วยอ้าวเหรอ โอ้ นั่นสินะ มีคนบอกฉันเหมือนกันว่านั่นเป็นชื่อที่ตัวทดลอง Alternative ใช้ปิดบังตัวเอง เฮ้ยน่าหงุดหงิดชะมัด เป็นคราวโชคดีของพวกแกแล้ว ตอนนี้ฉันไม่มีเวลามาฉีกพวกแกเป็นชิ้นๆหรอกนะ เอาไว้ฉันจะมาจัดการทีหลัง ตอนนี้อยากจะทำอะไรก็เชิญตามสบาย
หยุดนะ แกคิดว่า ฉันจะให้แกหนีไปง่ายๆอย่างนั้นเหรอ หลังจากที่แกทำแบบนั้น กับเอมี่นะ
หนีเหรอ <laughs> คิดว่าพูดกับใครอยู่นะยายหนูโสโครก ฉันน่ะไม่จำเป็นต้องลดตัวลงมาเกลือกกลัวกับพวกชั้นต่ำอย่างแกแต่แรกอยู่แล้ว ลำพังแค่กองทัพของมีตำหนิก็น่าจะจัดการพวกแกได้สบายๆ
ศูนย์ใหญ่เร่งทุกหน่วยนี่เป็นคำสั่งที่มีความสำคัญสูงสุดจากกองบัญชาการกองทหารทุกหน่วยที่อยู่ใกล้โรงพยาบาลจะต้องหยุดปฏิบัติการทุกอย่างทันทีเพราะติดตามและทำลายเป้าหมายคำสั่งนี้จะมีผลในคำสั่งอื่นทั้งหมดจนกว่าจะกำจัดเป้าหมายสำเร็จ มีนา ดูเหมือนว่ากองทหารแถวโรงพยาบาลกำลังจะบุกมาทางนี้แล้วล่ะ
ทางนั้นก็เหมือนกัน ดูเหมือนจะมากันเยอะพอตัวเลยล่ะ ไม่รู้ว่าพวกแกจะไหวหรือเปล่านะ แต่ถ้ารอดมาได้ ฉันจะให้เกียรติเหยียบย่ำแกด้วยตัวเอง <laughs>
แก หยุดนะ ฉันบอกให้หยุดยังไงล่ะ
커피가 식기 전에 이겼네요.
น่าจะจัดการหมดแล้วล่ะครับ ถ้ากองทหารแถวนี้มีอยู่แค่นี้ ผมว่าโรงพยาบาลก็น่าจะปลอดภัยแล้วล่ะ มีนา
เอมี่ เอมี่ เกิดอะไรขึ้นกับเธอกันแน่
เราเจอแต่เสื้อผ้าของเธอ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเจอศพหรือเปล่า เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในสนามรบอยู่ตลอดเวลาแหละนะ มันไม่ใช่ความผิดของเธอหรอก เพราะงั้น อย่าโทษตัวเองไปเลย เด็กใหม่
ฉันรู้ค่ะ ฉันเข้าใจแล้ว แต่ฉันจะไม่มีทางยกโทษให้มันเด็ดขาด
งั้นเหรอ ค่อยโล่งอกหน่อย อย่างน้อยศัตรูก็ข่มขวัญเธอไม่ได้ เมื่อกี้เธอบอกว่าแม่นั่นชื่อรีเฟสเซอร์ไนท์สินะ เราจะตามล่ามัน แล้วก็ไปรวมตัวกับหน่วยออล จะไปกันเลยไหม เด็กใหม่
ได้เลยค่ะ มันจะต้องชดใช้อย่างสาสม
<laughs> เจอตัวจนได้ รีเฟสเซอร์อัลเทอร์เนทีฟไทยร่างเริ่มแรก
เว้ออะไรเนี่ย
เป็นคนสุดท้ายที่ฉันอยากจะเจอวันนี้เลยล่ะ แล้วก็เลิกเรียกพวกเราด้วยชื่อนั้นได้แล้ว ตอนนี้พวกเราคือหน่วยออล
<laughs> นี่กำลังเล่นมุกอยู่ใช่ไหม เพราะฉันขำไปหมดแล้ว หรือระหว่างที่หนีหัวซุกหัวซุน สมองของพวกแกจะเลอะเลือนไปหมดแล้ว พวกแกเป็นแค่ผลิตภัณฑ์ที่ยังไม่สำเร็จ พวกแกไม่มีชื่อด้วยซ้ำ แล้วก็ไม่คู่ควรที่จะมีด้วย พวกแกนะ เป็นแค่อะไหล่ที่ไม่มีค่า เป็นเครื่องมือเพื่อให้เราบรรลุเป้าหมาย เราสอนเรื่องนี้ให้กับพวกแกหลายครั้งแล้วไม่ใช่หรือไง จะต้องให้ฉันย้ำอีกครั้งจริงเหรอ
แกเรียกใครว่าอะไรกันน่ะยายนางแบบนุช
ใช่แล้วล่ะ เราไม่ใช่อะไร แล้วก็ไม่ใช่ตัวทดลองของแกด้วย พวกเราเป็นมนุษย์ที่มีความนึกคิดเป็นของตัวเอง แต่ถึงจะพูดไป ก็ไม่รู้ว่าเครื่องจักรฆ่าคนอย่างแก จะเข้าใจหรือเปล่านะ
ตายจริง ทำไมที่นี่ถึงมีแต่พวกโง่เง่าไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงกันนะ อยากจะพูดอะไรก็เชิญตามสบาย ตัวทดลอง alternative พอฉันจับพวกแกเข้าเครื่องสกัด เดี๋ยวแกก็จะลืมชื่อเองล่ะนะ
จะไม่มีใครโดนจับทั้งนั้นแหละ ฉันยอมตาย ดีกว่าจะต้องกลับไปเข้าเครื่องบ้านั่น
หัวหน้าคะ
ชิ เมื่อไหร่จะหุบปากสักทีเนี่ย นี่แหละนะ ฉันก็บอกแต่แรกแล้วว่าไม่ควรสร้างให้พวกโง่ๆอย่างแกไม่แขนไม่ขาแต่แรก เอาล่ะ บังอาจหนีไปแล้วก็ทำให้พวกเราเสียเวลา ถึงเวลาที่พวกแกจะต้องชดใช้แล้ว พร้อมหรือยังล่ะ Alternative Type ทุกวินาทีที่ช่วงชิงไป ฉันจะเอาคืนอย่างสาสม รอฟังพวกแกกรีดร้องด้วยความหวาดกลัวไม่ไหวเลยล่ะ
หัวหน้า ฉัน กลัวค่ะ
ไม่เป็นไรนะ เรารู้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ว่ายังไงวันนี้ก็ต้องมาถึง จริงไหม เราฝึกตัวเองให้แข็งแกร่ง ก็เพื่อเวลานี้ไม่ใช่หรือไง เพราะฉะนั้นเราไม่ยอมแพ้หรอกนะ
เราชนะแล้วใช่ไหม
ฮะ ยายนั่นสุดท้ายก็แค่ปากดีนี่นะ
อย่าประมาทนะ เธอเป็นหนึ่งใน Refresher ระดับสูงสุด แค่นั้นเธอไม่พลาดท่าง่ายๆหรอกนะ
แต่เจอการโจมตีแบบนั้นยังไงเธอก็ไม่มีทางรอดอยู่แล้ว
หมอบลง
น่ะนั่นอะไรนะ
บอกแล้วไงล่ะ เธอไม่พลาดท่าง่ายๆแบบนั้นหรอก
ฉันก็อยากเล่นกับพวกแกสักพัก แต่กลายเป็นว่าพวกแกกลับฉลาดกว่าที่คิดซะอย่างนั้น น่าเบื่อชะมัดเลย
เธอ เธอไม่เป็นไรอย่างนั้นเหรอ
อ่ะฮะ แน่นอน ไม่มีทางชนะเธอได้ง่ายๆอยู่แล้วสินะ
แต่ก็ต้องยอมรับแล้วนะ ว่าพวกเธอน่าประทับใจจริงๆ เป็นการต่อสู้ที่ตื่นเต้นที่สุดในช่วงนี้เลยล่ะ แต่หมดเวลาเล่นสนุกแล้วล่ะ ยื้อต่อไปก็มีแต่จะทำให้อะไรวุ่นวาย มาเอาจริงกันดีกว่า
เจอตัวจนได้นะอย่าสารนั่นเร็วเจอตัวจนได้นะอย่าสารนั่นเร็ว
หา พวกหนูโสโครกเมื่อกี้ พวกแกยังไม่ตายอีกเหรอ แต่นั่นก็เป็นกองทหารที่เก่งที่สุดของฉันเลยนะ ทำไมยังรอดอยู่ได้ล่ะ
เลิกพร่ำได้แล้ว ฉันไม่สนใจเรื่องพวกนั้นหรอกนะ เอมี่ตายแล้ว เพราะแก
แล้วไงล่ะ ร้องไห้กับหนูสกปรกตัวหนึ่งทำไม อย่าบอกนะ ว่าถอมาถึงที่นี่เพื่อแก้แค้นให้มัน ฉันเตือนแล้วไม่ใช่หรือไง ไม่นึกเลยว่าจะโง่ขนาดนี้นะเนี่ย
เธอเป็นคนดี เธอพยายามอย่างเต็มที่เพื่อช่วยทุกคน แม้จะเป็นคนแปลกหน้าก็ตาม เอมี่เป็นคนแบบนั้น เราไม่ได้เข้ากันขนาดนั้น แล้วเธอก็ออกจะงี่เง่าด้วยซ้ำ แต่ถึงอย่างนั้น เธอก็ไม่สมควรจะต้องตายด้วยน้ำมือของสวะอย่างแก ฉันไม่รู้ว่าควรจะเรียกเธอว่าเพื่อนดีไหม แต่แกจะต้องชดใช้ เดี๋ยวนี้
ไม่ไหวไม่ไหว แค่หนูสองสามตัวก็จัดการกันไม่ได้งั้นเหรอ ฉันหวังกับของไม่ตำหนิมากเกินไปสินะ
ว้าว ดูเหมือนเกมจะพลิกแล้วสินะ คราวนี้ แกตกที่นั่งลำบากแล้วล่ะ
<laughs> พูดเป็นเล่นนะ แค่ตัวทดลองไม่กี่ตัวกับเคาน์เตอร์กระจอกกระจอกคิดว่าจะทำอะไรฉันได้อย่างนั้นเหรอ
ว่ายังไงนะ
พวกแกสำคัญตัวเองผิดไปแล้วล่ะ เราไม่ได้ตามหาตัวแกเพราะว่าพวกแกมีอะไรพิเศษหรอกนะ ฉันไม่เคยชอบ Alternative อย่างแกมาตั้งแต่ต้นแล้ว พวกแกเป็นแค่อะไหล่สำรองให้กับ Refresher ที่สมบูรณ์แบบอย่างพวกเรา แต่ก็ยังได้ชื่อ Alternative ซึ่งแปลว่าทดแทน สวะอย่างแกจะมาทดแทนพวกเราได้ยังไงกัน พวกเราคือ Refresher ที่แท้จริงเครื่องจักรสังหารที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก เราคือผู้ถูกเลือกกลุ่มเดียวที่คู่ควรกับการเดินทางไปสู่ดินแดนแห่งพันธสัญญา
อาจารย์ครับ
รู้แล้วระวังตัวด้วยนะทุกคน หน่วยรบทุกหน่วยจงดำเนินโปรโตคอลสกัดกั้นระดับสองเป็นกรณีบังคับ ปลดขีดจำกัดการพังทลายออกมา
นี่ห้องบังคับการคอฟฟิน ตรวจพบรังสีคอร์รัปชันกลายพันธุ์ชนิดพิเศษจากหลายตำแหน่งค่ะ การวิเคราะห์เอกลักษณ์พลังงานเสร็จเรียบร้อย พบกำลังรบที่มีความแข็งแกร่งเทียบเท่าวัตถุคอร์รัปชันคลาสสองและคลาสสามจำนวนมากค่ะ
โอ้วัตถุคอรับคลาสสามงั้นเหรอ นี่มันไม่ใช่แค่การรวมร่างเพราะโดนรังสีคอร์รัปชันเฉยๆแล้วเหรอครับ น่าสนใจจริงๆ เทคโนโลยีแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนแน่ๆ หรือว่าพวกนี้แอบวิจัยของแบบนี้เอาไว้นานแล้วกันนะ คิดว่าไงครับอาจารย์ อาจารย์ครับ
นี่มัน
เป็นอะไรไปนะครับทำไมหน้าซีดแบบนั้นกันน่ะทำหน้าเหมือนกับว่าคุณเคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนอย่างนั้นแหละ
เพอเจ้าอะไรของนายนะ ไม่มีทางอยู่แล้ว ฉันไม่เคยเห็นอะไรบ้าๆแบบนี้หรอกนะ
อ๋อ <laughs> งั้นเหรอครับ เอาละผมว่าพวกมันพร้อมแล้วล่ะ
จงดูให้เต็มตา นี่คือพลังที่แท้จริงของ Refresher ที่สมบูรณ์แบบ Refresher Progressive Factor รุ่นสมบูรณ์มาทำงาน
พวกมันบุกเข้ามาแล้ว เตรียมตัวให้ดีนะ
เข้ามาเลย
Refresher Progressive Factor รุ่นสมบูรณ์มาทำงาน ระวังตัวด้วยนะทุกคน
เข้ามาเลย
การโจมตีง่อยๆแค่นี้ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
เอาละ หน่วยออเผามันซะ
โอ้โห คือ
ดาบพิฆาตมังกร
ไปลงนรกซะ
ไม่เห็นจะเท่าไหร่เลยนี่
커피가 식기 전에 이게.
เป็นไปได้ยังไง ทำไมพวกร่างเบื้องต้นปัญญาอ่อนแค่ไม่กี่ตัวถึงได้ ฉันคือรุ่นสมบูรณ์ไม่ใช่หรือไง
เอาละ หน่วยโอเผามันซะ
อย่างโง่ไปหน่อยเลย คิดว่าของเล่นเด็กพวกนี้จะทำอะไรฉันได้งั้นเหรอ
แล้วนี่ล่ะเป็นไง
หา อะไรกันนะ อาวุธโบราณขององค์การบริหารโลกในอดีตงั้นเหรอ
นี่สำหรับเอมี่ ไปลงนรกซะ
ไม่ เป็นไปไม่ได้ ไม่ไม่ไม่ อย่าทิ้งฉันไว้ได้โปรดเถอะอย่าทิ้งฉันเลยนะ ช่วยพาฉัน ไปยังดินแดนแห่งพันธสัญญาด้วยเถอะ เออ
ผมว่าน่าจะจบจริงๆแล้วล่ะครับ ตอนแรกก็พวกดีมอน คราวนี้ก็เจ้าพวกนี้อีก มีนา คุณนี่เป็นคนปิดฉากศัตรูได้ตลอดเลยนะ เป็นคนที่เยี่ยมยอดไปเลยให้ตายสิ ผมว่าพวกนั้นให้เกรดคุณผิดแล้วล่ะ คุณน่าจะลองไปสอบใหม่ดูนะ
เป็นไง รู้สึกดีขึ้นบ้างไหมเด็กใหม่
ทำไมถามแบบนั้นล่ะคะ จะสั่งสอนฉันเรื่องที่การล้างแค้นไม่ทำให้คนตายฟื้นขึ้นมาอะไรพวกนั้นหรือไงผู้บัญชาการ
ฉันเนี่ยนะ ไม่มีทางซะละ เรื่องล้างแค้นเนี่ยฉันเชียร์เต็มที่เลย งานของเราคือการสั่งสอนพวกสารเลวนั่นให้รู้สำนึกจำไว้ด้วยล่ะ
อะอะ
เอ้ย คุณนี่ไม่ละเอียดอ่อนเอาซะเลยนะครับอาจารย์ มีนา ดังคำสอนของพระพุทธองค์แล้ว การล้างแค้นมันก็ไร้ความหมายเหมือนกับใบไม้ที่ร่วงหล่นนั่นแหละ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าตัวเองรู้สึกดีขึ้นแล้วหรือยัง แต่ก็ ไม่ได้น่าพอใจเหมือนกับที่ยังหวังไว้นะนะ
เข้าใจละ
มีนา
ว่าไง
ฉันนึกว่าคราวนี้ เราจะเป็นฝ่ายช่วยเธอซะอีก แต่กลายเป็นว่า เราจะต้องให้เธอมาช่วยอีกแล้ว ฉันอยากจะมาขอบคุณนะ
ไม่เป็นไร ไม่ต้องคิดมากหรอกนะ ยังไง เราก็ยังเหลืองานต้องทำอีกตั้งเยอะแยะนี่นา
มันก็จริงอยู่นะ แต่เธอไม่เหนื่อยเหรอ เรื่องเก็บงานให้พวกเราช่วยก็ได้นะ เธอกลับก่อนก็ได้
เออ งั้นเหรอ ขอบคุณนะ ถ้างั้นฉันไปก่อนจะดีกว่าแล้วเจอกันที่บริษัทนะ
น่าจะเรียบร้อยแล้วล่ะ เราเก็บข้าวของทุกอย่างแล้วก็พาคนเจ็บทุกคนไปส่งโรงพยาบาลแล้ว หน่วยงานกู้ภัยคงต้องทำงานกันไปอีกสักพัก แต่สำหรับวันนี้ก็ถือว่าเริ่มต้นได้ดีแล้วล่ะ ส่วนพนักงาน Task Force ทุกคนก็เดินทางกลับบริษัทได้แล้ว รอการติดต่ออย่างเป็นทางการจากองค์การบริหารโลกแล้วกัน
เข้าใจแล้ว ยอดมากเลยทุกคน ขอบคุณนะ แล้วเจอกันนะ บ๊ายบาย
อืม แล้วเจอกัน
จบสักทีสินะ แถมยังเจอของน่าสนใจมากๆด้วยล่ะ
ทางนี้ก็เช่นกัน Replacer Alternative เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจจริงๆ
ใครน่ะ คุณอยู่ตรงนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่
อืม อย่างน้อยก็นานพอที่จะเห็นเธอเก็บเวริชิปจากศพของ Replacer ไนท์น่ะนะ
คุณ
ว้าว ใจเย็นๆก่อน ไม่ต้องระแวงขนาดนั้น ฉันไม่ใช่ศัตรูของเธอหรอกนะ
งั้นเหรอ แย่หน่อยนะ ฉันไม่เชื่อคุณหรอก
แย่จังเลยนะ ฉันแค่อยากจะมายื่นข้อเสนอบางอย่างที่เป็นประโยชน์กับพวกเราทั้งคู่น่ะ
ข้อเสนอ
ใช่ ช่วยส่งสำเนาข้อมูลในชิปนั่นมาให้ฉันได้ไหม แล้วฉันจะให้ข้อมูลที่ตัวเองรู้เป็นการแลกเปลี่ยน
คุณคงรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเจ้าพวกนี้มาพอสมควร แล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับพวกเราด้วยสินะ แต่ฉันก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าคุณเป็นใคร อย่างน้อยก่อนจะมาเสนออะไร ก็บอกฉันหน่อยได้ไหมว่าอยากได้ข้อมูลนั่นไปทำอะไร
เราอาจจะต้องการสิ่งเดียวกันก็ได้นะ เอาเป็นว่าเพื่อการแก้แค้นส่วนตัวนะ ว่าไงล่ะ สนใจไหม
ไม่ มันก็น่าสนใจอยู่ แต่ข้อมูลของคุณ มันก็อาจไม่คุ้มที่จะเสี่ยง
อืม โปรเจกต์เทอราไซ นั่นคือข้อมูลที่ฉันแลกกับพวกเธอยังไงล่ะ
คุณรู้ ชื่อนั้นได้ยังไง
สนใจขึ้นมาแล้วสินะ ฉันไม่อยากจะกดดันเธอหรอกนะ แต่ก็อยากให้เธอตัดสินใจได้แล้ว เรามีเวลาไม่มาก เรื่องอาจจะยุ่งกว่านี้ก็ได้นะ ถ้าพวกนั้นสังเกตเห็นว่าชิปนั้นหายไป โดยที่เธอยังโอ้เอ้อยู่แถวนี้ ว่างั้นไหม
ก็ได้ ตกลง
ยอดมาก ดิว ขอบคุณมากนะ สาวน้อย
ฉันขอโทษนะ เอมี่ ฉันขอโทษ จริงๆนะ
ตอนนั้นฉันน่าจะห้ามคุณไว้ ถ้าเรา ถ้าเรา ตามคุณไปด้วย พวกเราก็อาจจะ
เฮ้ย ไม่เจอศพอย่างนั้นเหรอ เออ ฉันคิดว่านะ มันก็อาจจะแหลกไปแล้วในสนามรบก็ได้นะ ก็เห็นว่ายิงกันหนักอยู่นี่ มันก็อาจจะเป็นไปได้นะ
ว่าแต่รู้หรือเปล่า เขาว่ากันว่า มันไม่ใช่ภัยพิบัติคอร์รัปชันธรรมดาหรอกนะ
ชิยุน นายมาทำอะไรที่นี่นะ
โอ้ มีนา นึกแล้วเชียวว่าคุณจะต้องมา <laughs> ผมมาไว้อาลัยนะครับ
อ๋อ แอบตามฉันมาสินะ
โอ๊บ <laughs> เอิม <laughs> บ้าจริง คิดว่าเนียนแล้วนะครับเนี่ย จะให้พูดยังไงดีล่ะ คือผมก็แค่เป็นห่วงเพื่อนร่วมทีมคนใหม่นะครับ เธอเป็นคนที่ผมแคร์อย่างสุดซึ้งเลยล่ะ
แหวะ
แล้วก็ มีเรื่องกวนใจผมอยู่นะครับ
เรื่องกวนใจเหรอ
นอกจากกลุ่มฟรีไรเดอร์สแล้ว ก็ไม่มีใครจัดพิธีศพอย่างเป็นทางการให้เอมี่เลย เธอไม่ได้เล่าเรื่องครอบครัว หรือญาติให้คุณมีนาฟังใช่ไหมครับ พอดีผมรู้มาว่าเธอเข้ากับคนง่าย ผมก็เลยคิดว่ามันแปลกๆนะครับ ว่าไหม
มันจะแปลกตรงไหนกันเล่า สมัยนี้มีคนที่ไม่ได้ติดต่อกับญาติตัวเองก็ตั้งเยอะแยะ ฉันเองก็เหมือนกัน
อ๋อ <laughs> นั่นสินะครับ นี่คงจะเป็นเรื่องน่าเศร้าของครอบครัวขนาดเล็กในสังคมเมืองใหญ่สินะ
อะอะ
เราควรใช้โอกาสนี้สร้างสัมพันธ์ในฐานะเพื่อนร่วมทีมนะครับ เรื่องแบบนี้จะได้ไม่เกิดขึ้นกับเรา แต่ยังไงก็เถอะ คุณไปไว้อาลัยให้เธอเถอะครับ มีนา ผมจะรออยู่ตรงนี้
ค่ะผู้บัญชาการ ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ฉันได้แกนเครื่องสกัด factor มาจากแกลนซัฟเฟเซอร์แล้ว แล้วก็เก็บกวาดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วด้วย ฉันส่งของไปให้ทางไปรษณีย์แล้วล่ะ น่าจะถึงพรุ่งนี้นะคะ <laughs> ก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกค่ะ ที่ยากที่สุดก็คือ แกล้งทำเป็นอ่อนแอนี่แหละยายซื่อบื้อที่เรียกตัวเองว่ารีเฟเซอร์ไนท์นั่นน่ะ งี่เง่าชะมัด ฉันต้องระวังแทบแย่นะกลัวว่าจะเผลอฆ่าเธอไปนะ เอาเถอะ ฉันสนุกกับบทนี้จริงๆนะ น่าเสียดายที่ต้องทิ้งมันไปแบบนั้น แต่ มาร่วมงานศพของตัวเองมันก็สนุกดีเหมือนกันแฮะ ฉันมาวางดอกไม้ให้ตัวเองด้วยล่ะ <laughs> อืม อ๋อ เธอน่ะเหรอ อืม สำหรับเธอ คิดว่าหนทางยังอีกยาวไกลค่ะ แน่ใจเหรอคะ ว่าเธอจะช่วยในแผนของเราได้จริงๆนะ <laughs> เข้าใจแล้วค่ะ ผู้บัญชาการ ฉันมั่นใจในตัวคุณอยู่แล้ว ค่ะ แล้วจะรอนะคะ